วันนี้เป็นวันอังคารที่สิบสาม มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวานหลวงพ่อได้ออกไป จตุปัจจัยที่ เราได้ วัดของเราได้ จอง เครื่องมือแพทย์โรงพยาบาล จังหวัดขอนแก่น เราก็ได้หลวงพ่อแตะโป้ง ที่โรงพยาบาลอำเภอสังคม เมื่อวานเนี่ยออกไปคณะกรรมการพวกนั้นออกไปโอน เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด เป็นสามล้านหกแสนบาทพวกเราอนุโมทนาอีกรอบหนึ่งนะ เกิดมาพบใดชาติใดคำว่าอดอยากคำว่า มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีถึงยังไงพวกเราก็คงจะได้เวียนว่ายตายเกิด ก็คงจะไม่ถึงนิพพานง่าย แต่พูดถึงนิพพานได้ก็อนุโมทนาสาธุข้ามฝั่งไปแล้ว ถ้าหากว่ายังไม่ถึงยังไม่ข้ามฝั่ง บางคนก็ มองไม่เห็นฝั่ง ของทะเล บางคนก็ มองพอเห็นฝั่ง แต่บางคนก็ ขึ้นมาใกล้ชายหาดในที่ปลอดภัย แปลว่าถึงยังไงก็ถึง เข้าฝั่งได้แน่ๆ นี่แหละ บางคนก็ขึ้นถึงฝั่งเป็นเป็นที่ปลอดภัย นี่ก็เหมือนกันถ้าเราจะเปรียบเทียบกับการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเรา บางทีเราก็ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารมองไม่เห็นฟากฝั่ง เหมือนกับอยู่กลางน้ำมหาสมุทรทะเลไม่รู้จะไปทางทิศไหนทิศเหนือทิศใต้ก็ไม่รู้เพราะอยู่กลางมหาสมุทร แต่บาง คนก็มองเห็น ทิวเขาภูเขา เห็นฝั่ง แต่ก็ อย่างลิบลิ่ว อันนี้ก็เหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลาย ได้ภาวนารักษาศีลภาวนาปฏิบัติ เรายังมองเห็น ทางที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว เห็นแนวทาง แต่เราว่ายเข้ามาใกล้ๆเราก็ยัง มองไม่เห็น ผลในสุดขึ้นมาถึงฝั่ง พอถึงฝั่งก็คือ ที่เป็นที่ปลอดภัย เป็นที่ปลอดภัยก็คือพระ อริยบุคคลคือพระโสดาบัน อันนี้คือเป็นที่ปลอดภัยแล้วใช่ไหม ใครข้าว่า พ้นพิษภัยมาแล้ว มั่นใจ ถ้าขึ้นถึงฝั่งแล้วก็คือพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็คือผู้ที่ขึ้นถึงฝั่งแล้วนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เรายังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ถึงยังไงก็ให้บำเพ็ญคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลนะ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ อันไหนไปจะเป็นเป็นบุญเป็นกุศลก็เก็บหอมรอมริบทำบุญทำทาน อนุโมทนา ในบุญในกุศล อย่างที่หลวงพ่อ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ช่วยกันเนอะซื้อเครื่องมือแพทย์อนุโมทนาเนอะ ก็เป็นจตุปัจจัยของพวกเรานั่นแหละ จากนั้นก่อนเนี่ยเราก็จะทำบุญทำทานเกิดประโยชน์ เอามายังไม่ถึงเดือน เครื่องมือยังไม่ถึงเดือน ใช้กับคนที่เกี่ยวกับตาเนี่ยเกือบสองร้อยคนแล้วนะ หลวงพ่อว่ามันเกิดประโยชน์ อย่างมาก เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ศรัทธาญาติโยมทุกคน ได้มาบำเพ็ญได้สร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญ เก็บเล็กผสมน้อยเข้าไปเรื่อยๆนะ แล้วก็พร้อมกันปีนี้ดูๆแล้ววัดของเรา ลักษณะ ที่หลวงพ่อดูๆแล้ว คงจะมีพระมากนะคณะสัตยาญาติโยม แต่อาจจะไม่ มากขนาดไหนหลวงพ่อก็ยังไม่ทราบนะ แต่ลักษณะจะมีพระเข้ามา แต่ถึงยังไงก็ตามนะ ขอให้พวกเราทุกๆท่าน ให้พวกเราทุกท่าน ศรัทธาญาติโยมทุกคนชาวบ้านให้ช่วยๆกัน ช่วยๆกันดู ที่พักพาอาศัยของพระสงฆ์ ที่ท่านจะพักพาอาศัยที่ไหน องค์ไหนครูบาทั้งหลายแหล่ ควรจะตั้งทีมกันเป็นหัวหน้าองค์ไหนให้รักษากุฏิหลังไหนให้เป็นทีมไป ให้ตั้งองค์สองสามองค์ ให้จับเป็นกลุ่มกันทำไมอย่างนั้นกระจัดกระจายมันไม่ได้นะ แต่ครูบาหลวงพ่อมองครูบาของเราเนี่ยมีแต่ครูบาจับปากกามากกว่าที่จะจับจอบจับเสียม เพราะนั้นหลวงพ่อก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ ครูบาที่เคยไม่เคยจับจอบจับเสียมจับ ทำความสะอาด แล้ว การอยู่ด้วยกันเนี่ยทำยังไง มันต้อง ถนนหนทาง ไปอยู่ณสถานที่ใดต้องปัดกวาดนะ อันนี้หลวงพ่อไปอยู่ณที่ใดบอกเลยว่าต้องปัดกวาดทำความสะอาด บริเวณรอบกุฏิของตนเอง ถ้าไม่งั้นน่ะลงไปนะงูเขียวงูเขียวหางไหมงูอะไร มันจะเข้ามาเกาะตามบันไดตัวเองก็ซุ่มซ่ามลงไปกันนั่นน่ะ มันจะกัดเอาได้ง่ายๆขนาด หลวงพ่อลงมาจาก โรงน้ำร้อนตอนเย็นเมื่อวานมันก็ยังเกาะอยู่ ข้างๆทางนะ ปูนซีเมนต์ มันดักกินกบกินเขียดงูเขียวหางไหม ถ้าเราผ่านเข้ามาก็พอดีแต่กัด ขาพอดี เพราะนั้นให้พวกพระทุกองค์นะให้ช่วยกันดู ให้พระเก่าเนี่ยนะช่วยกันดู แล้วก็นะกุฏิ ทางฝ่าย ตำหนักก็ช่วยๆกันดูอีกเหมือนกันนั่นนะ บางทีอาจจะมีคนมาพักพาอาศัย พวกนี่นะกุฏิ มันทิ้งไว้เฉยๆเวลาใครมากันให้ไปพักได้ มันรั่วมันเสียหายที่ตรงไหนให้ดู ประตูหน้าต่าง ให้ช่วยๆกันดูนะ หลวงพ่อ มีแต่บอกกล่าวเท่านั้นน่ะ เรื่องปฏิสันถานคารวะตาในหลวงพ่อนี่ท่วมท้นนะ ในจิตใจคำว่ามาวัดของหลวงพ่ออดอยากแต่หลวงพ่อไม่อยากจะได้ยินเลยนะ อย่างเมื่อวานก็เหมือนกัน เป็นยังไงอาหาร หลวงพ่อบอกว่าจะมีกองเสบียงหลวงพ่อก็จะมาคิดอีกเหมือนกันเอ๊ะ จริงหรือเปล่าทำให้มีกองเสบียงนะตายนะ มันท่องพวกเรามันต้องเผื่อเผื่อไว้ด้วย คนตั้งมากมากขนาดนั้น สิ่งเหล่านี้เราจะไปหา หวังน้ำบ่อหน้าทีเดียวไม่ได้นะ หวังน้ำบ่อหน้าว่ามีอยู่นะเราต้องเตรียมพร้อมต้องใส่กระบอกไปด้วย อย่างน้อยก็ได้สักครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่ใช่ว่าเราจะหวังน้ำบ่อหน้าเทน้ำทิ้งทั้งหมดนะตายเลยแต่เนี่ย ถ้าน้ำไม่มี ถ้าเราเตรียมพร้อมไว้ ถึงจะไม่มีน้ำบ่อหน้าเราก็มีน้ำสักครึ่งครึ่งกลางกลาง ในกระบอกในแก้วของเราก็ยังได้จิบพอชุ่มคอ พอประทังความตายไปได้ นี้ก็เหมือนกันนะ เราจะไปไว้ใจทางวางใจคนทีเดียวไม่ได้นะต่อไปเราต้องคิดถึงยังไงก็ตามต้องสืบสอบให้ละเอียดพวกพระก็เหมือนกัน ไม่ได้ยินได้ได้ยินลมพัดใบมันก็ไปเชื่อไปทั้งหมด เวลามันขายขายหน้าวัดนะขายไม่ใช่ขายหลวงสู่เจ้านะขายหน้าขายหน้าหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเนี่ยเป็นหัวหน้า เพราะนั้นต้องคิดให้ดี แต่ ได้ยินว่าเขาจะมีกองเสบียงตามมา เราก็ไว้ใจเลยมันก็ไม่ได้นะ กองเสบียง พวกเราต้องเตรียมพร้อม อย่างตัวอย่างเมื่อวานนี่แหละ นี่แหละอยู่วัดวาศาสนา แต่หลวงพ่อเอง ตัวไหนที่มันจะหนักหนาสาหัสสำหรับพวกเราเกิน แรง กำลังที่พวกเราจะแบกจะหามจะต้อนรับขับสู้นะ หลวงพ่อก็ปฏิเสธไปเหมือนกันเพราะเหตุไรเพราะว่า วัดของเราในป่าอยู่ป่าดงพงไพ่ ที่จะประสานติดต่อ เรื่อง ร้านของร้านค้าร้านอาหารมันยาก เพราะเราอยู่ในป่า ผู้ที่มาท่านก็ไม่รู้ ว่าเราได้ได้รับความสะดวกสบายยังไงแต่ตามไม่จริงเรามันอยู่ในป่าดงพงไพ่ ห่างไกลจากเมืองอุดรเท่าไหร่เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะเข้ามาใน ถนนหนทางอยู่สุดโต่งของเมืองอุดรก็ว่าได้ ดูร้านอาหารในเมืองอำเภอนายูงของเรานะ จนไม่มีข้าราชการจะอยู่ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ ไม่มีร้านอาหารไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ปิดทั้งหมด สมัยก่อน เพราะนั้นข้าราชการทั้งหลายก็กลับบ้านกัน วันจันทร์ค่อยมาทำงาน พอไม่มีอาหารจะกินกินแต่มาม่า อำเภอนายูงถึงขนาดนั้นแหละความกันดาร แต่เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วล่ะ แต่ดีขึ้นยังไงก็มันก็ยัง ยังไม่เหมือนอยู่ในที่อื่นของเขา เพราะมันอยู่ในมุม ยังอยู่ในมุมกันดารอยู่นะ เพราะนั้นหลวงพ่อ ที่จะทำอะไรที่จะรับศรัทธาญาติโยมที่มาเกี่ยวข้องหลวงพ่อจึงมองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง มองความเป็นไปได้มันจะหนักหนาสำหรับ พวกเราที่เป็นเจ้าของบ้านแต่หลวงพ่อใช่ หลวงพ่อเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นผู้ใหญ่แต่หลวงพ่อเนี่ยมีแต่รับรับรับ พวกลูกน้องหลังแอ่น รับไม่ไหว ทำไมหลวงพ่อจึงไม่ปฏิเสธทำไมหลวงพ่อจึงรับ ขนาดนี้งานของเราก็หนักหนาสาหัสพอแรงอยู่แล้วนะ สิ่งเหล่านี้หลวงพ่อเองก็เคยผ่าน งานเป็นพระเล็กพระน้อยเป็นเณรมาก่อนแล้วมาผ่านในที่กันดารมาก่อนแล้วนะ ถ้าว่าหลวงพ่อเนี่ยอยู่ณสถานที่ใดก็เหมือนกันเป็นนิสัยเลยล่ะ ถ้าแขกแขกคนมาเอาเอาอันนี้เอาอาหารไปไป ยกไปให้ บางทีตัวเองเกือบจะไม่ได้ ฉันพอนะสมัยเป็น พระน้อยพระหนุ่มอยู่กับหลวงตามหาบัวก็เถอะนะ หลวงตาท่านเนี่ยพอฉันยังหันถ้ามีอะไรนะท่านจะเหลือบ แขกคนมา เราก็จะต้อง เออสมัยนั้นมันก็ไม่เหมือนสมัย หลังๆใช่ไหม เราเกือบจะว่าไม่ได้ฉันไม่ได้ทานไม่ได้ฉันไม่ไรเป็นไร เราให้แขกกินก่อนเรากินเวลาไหนก็ได้อดอาหารมาหลายวันยังอดเราชานนิดหน่อยไม่เป็นไร อิ่มบ้างหิวบ้าง นี่แหละการอยู่กับครูบาอาจารย์มันต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ กว้านมาตัวเองให้กินให้อิ่มซะก่อนไม่มองใครเฉลย อันนั้นแปลว่าผู้ไม่กว้างขวาง ต่อไปภายภาคหน้านะหาหมูหาเพื่อนอยู่ด้วยยากเพราะอะไร เพราะไม่มีการไม่มีการเฉลือเผื่อแผ่ นั่นแหละมันต้องปลูกฝังไว้แต่ เล็กแต่น้อย ตั้งแต่เป็น พระเล็กพระเล็กเณรน้อย ต้องมอง เวลาจะกินอะไรต้องมองหมู่พวกเพื่อนซะก่อน มีหมู่พวกเพื่อนมีอยู่มีกินไหม ของเรามันมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าของเรามากเกินไปเอาเฉลี่ยยื่นไป นี่แหละอันนี้คือคือการอยู่ด้วยกัน ถ้ามีไม่ใช่ว่ามีอะไรก็ ตัวเองกินอิ่มหมีพีมันไม่มองเห็นใครซะเลย อันนั้นไม่ถูกนะพระเณรลูกหลานนะ อันนั้นต่อเป็นต่อไปเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก็ไม่มองเห็นใคร เห็นแต่ ปากแต่ท้องเห็นแต่ตัวเอง ไม่เห็นใครอันนั้นอยู่กับใครลำบาก ในเมื่อเขา เป็นลูกน้องบริวารเขาก็ยังเอานิสัยของตัวเองไปใช้อีก ผลที่สุดก็เลยกิจการงานตดนั้นน่ะไม่กว้างขวาง ไม่เฉลือเผื่อแผ่ เนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะหลวงพ่อได้ฝึกมากับหลวงปู่ลา ฝึกมากับองค์หลวงตานะ ท่านให้มองคู่คน อย่างหลวงพ่อได้เอาอาหารไว้เหมือนกัน สำรองไว้ ทางของพระของพระเณรของเรามีเพียงพอแล้วก็สำรองไว้ ถ้าเผื่อว่า มีแขกคนมาในระหว่าง เราก็เอาเนี่ยได้เอาอาหารไปไปให้เขาเนี่ย อาหารแขกคนมาใหม่ เขาได้กินอะไร จัดออกไปเนี่ย จุดนี้ เราก็ได้เตรียมไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อ ประกัน เพื่อรับรองประกันเอาไว้ถ้าเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น นี่แหละนี่แหละผู้พี่เป็นหัวหน้าผู้เป็นสมภารพวกท่านทั้งหลายต่อไปภายภาคหน้าที่เป็นหัวหน้า จ่าฝูงนะต้องได้คิดนะ ต้องคิดให้กว้างขวาง จะไปเห็นแก่ ปากแก่ท้องแก่ตัวเองอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องเห็นแก่หมู่แก่เพื่อนแก่พรรคแก่พวกเพราะเราเป็น วัดวาศาสนาเนี่ยไม่ใช่อยู่คนเดียว อยู่เป็นพรรคเป็นพวกเป็นหมู่เป็นเพื่อน ถ้าอยู่คนเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่ถ้าอยู่คนเดียวจะไปหาสร้างวัดไปตั้งกระต๊อบกระแทบอยู่ก็ได้ แต่เห็นหมู่เขาสร้างก็อยากจะสร้างให้มันใหญ่แต่ผลที่สุดกวาดชลาก็ไม่ทั่วอีกต่างหากลกลุงลังไปหมด เป็นภาระเพราะอยู่ตรงอยู่คนเดียวนะ นี่แหละ ถ้าอยู่คนเดียวก็อีกแบบนึงถ้าอยู่ว่างคุณอยู่กับหมู่กับเพื่อนมากมายก็อีกแบบนึงนะ นี่แหละการอยู่ ยังไงแต่บางคนก็ไม่ชอบหมู่ แต่ไม่ชอบหมู่เวลามีอะไรเกิดขึ้นก็วิ่งไปหาหมู่อีก แต่ไม่จริงมีหมู่มีเพื่อนไว้ดีกว่า เพราะเรามาเกิดมา มีพรรคมีพวกมีเพื่อนมีฝูงมีวงศาคณาญาติ ไปที่ไหนก็สะดวกสบาย แต่ยุ่งเหยิงวุ่นวายไหมใช่ยุ่งเหยิงวุ่นวายแน่แล้วล่ะ เรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะมันหลายคน แต่สะดวกสบายไหมการไปสะดวกสบาย อย่างหลวงพ่อเนี่ยไปไหนทุกวัน จะไปโรงพยาบาลเลย เขาก็รู้จักว่าหลวงพ่ออินจะมานะ ก็ได้รับความสะดวกสบายของโรงพยาบาล จะไปส่วนราชการเลย ส่วนราชการเขาก็รับรู้รับทราบหลวงพ่อจะมาเขาก็อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง จะไปเครื่องบินแล้ว เขาก็จัดการให้ ไม่ได้ต้องตรวจต้องอะไร พอประมาณ <coughs> เขาก็ตรวจตราดูเพราะว่าเราก็เขาก็เชื่อเราอยู่แล้วไปต่างประเทศแล้วนะอย่างประเทศอินโดนีเซียนะ เขาก็มาลุมวัดมาลุมจนหน้าถึงหน้าประตูเครื่องบิน รับรองไปเราก็ได้รับความสะดวกสบายทั้งหมดเพราะอะไรเพราะ เรา เเมตตากว้างขวางเมื่อเขามาเรารับเขาเมื่อเขาเมื่อเราไปเนี่ยแหละถ้อยทีถ้อยอาศัย กว้างขวางรู้จักคนมากดีกว่ารู้จักคนน้อยนะ ถ้ารู้จักคนน้อย มีอะไร ลำบากไปหมดนะนะเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้จักใคร สิ่งเหล่านี้ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังไม่ได้อวดอ้าง แต่บอกกล่าวให้ฟังว่าจิตใจกว้างขวางดีกว่าคับแคบนะลูกหลานนะตอนนั้นเอง ถ้าคับแคบขึ้นมาแล้วนั่น มันจะลำบาก กว้างขวางไม่ดีกว่านะ ในความเห็นหลวงพ่อนะ แต่คนานาจิตตังนานาทัศนะเหมือนกันแต่บางคนก็อย่างนิสัยปัจเจกนะอย่างหลวงปู่จามันนิสัยปัจเจกจะไม่เห็นมองหน้าใคร เห็นแต่ตัวเองเท่านั้นก็จบ ไม่ได้มีความเฉลือเผื่อแผ่ไม่มี กินจบท้องแล้วก็จบไม่มีอะไร อันนี้คือนิสัยปัจเจกอยู่คนเดียว ถ้านิสัยพุทธะหรือว่าพระสาวกแล้ว สาวกสาวกะ ผู้ผู้มีบริวารแล้วกันนะ ได้อะไรมาก็ต้องนึกถึงลูกน้องบริวารอยู่กินยังไงใช้ยังไงไปยังไง การหลับนอนยังไงได้รับความสะดวกสบายอย่างไร เนี่ยนะพวกนี้จะต้องอีกพวกหนึ่งนะ ท่านนั้น ถ้าว่าไปแล้วเป็นอุปนิสัยเหมือนกันนะ เราจะไปบอกทีเดียวก็ไม่ได้แต่ที่ยังไง หลวงพ่อบอกทางนี้ทางนั้น พวกเราอาจจะ ไม่ได้คิดในจุดนี้ ถ้าได้ยินเสียงครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อแนะนำบอกกล่าวเออเอาใช่ถูกต้อง จากนั้นเราก็มองมองเห็นคน เห็นหมู่พรรคพวก เห็นผู้ที่มาเกี่ยวข้องมีน้ำใจ เขามายังไงพักยังไงขาดเหลืออะไร หลวงพ่อเนี่ยไปเนาะสมัยเป็นพระน้อยพระหนุ่มบ้านตาดเป็นพระแม่บ้านก็ว่าได้หลวงตาจะพูดพึ่งใคร หลวงปู่บุญมีท่านก็อายุมากเป็นพระผู้ใหญ่ ขึ้นมา เราเนี่ยเป็นพระดูทั้งหมด ทั้งแขกทั้งคนทั้งกุฏิที่พักของพระขาดเหลืออะไร มีอะไร ขาดเหลืออะไร ของใช้อะไรมีอะไร เราต้องรับรู้รับทราบทั้งหมดสอดรู้สอดเห็นหมด ในการเป็นอยู่ของ ของพระสรุปแล้วก็คือเราไม่ได้สอดรู้สอดเห็นความ ความชั่วช้าเสียหายไม่ใช่เอาผิดจับผิดจับถูกไม่ใช่เรามีแต่อำนวยความสะดวก ท่านมาอยู่กับเราเหมือนกับท่านเป็นแขกของเราเป็น ญาติของ เป็นแขกพี่น้องของพ่อเรานะ แขกที่คนเข้ามาไม่ใช่แขกของเรานะ อย่าไปคิดว่าเป็นแขกของเราเป็นแขกของพ่อเรา พ่อของเราเป็นเจ้าของบ้าน เราเนี่ยเป็นลูก ลูกหลานในบ้านลูกในบ้าน แต่ใครมาอย่างนี้เราจะเมินเฉยก็ไม่ได้เหมือนดูถูกพ่อของเราเหมือนกัน ถ้าว่า แขกคนมาก็มาเพื่อพ่อของเราถ้าไม่เห็นพ่อของเราเขาคงไม่มา เพราะนั้นเราต้องต้อนรับขับสู้ ถ้าเราเห็น แก่วัดแก่พ่อของเรา แก่วัดวาศาสนาเราก็ต้อง ต้อนรับขับสู้ ให้ดีให้สมฐานะให้สมเกียรติ ให้อำนวยความสะดวกเท่าที่จะสะดวกได้ในวัดของเราที่มี นี่แหละอันนี้ก็คือหลวงพ่อเคยปฏิบัติมาแล้วดับกับครูบาอาจารย์นะเพราะนั้นหลวงพ่อจึงกล้าพูดให้พระลูกพระหลานทุกองค์ อย่าอยู่ นิ่งๆเฉยๆเมยๆไม่ได้นะไม่รับผิดชอบไม่ได้นะลูกหลานในการอยู่ด้วยกัน ต้องมองดู อากัปกิริยาแจ ห้ามประจบสอพลอนะ ประจบสอพลอขอนั่นขอนี้ เลียแข้งเลียขาเขาอันนั้นอย่าทำเด็ดขาดไม่ใช่เรื่องของพระ พระต้องตรงไปตรงมามีกิริยามารยาท ต้องรู้จัก วางตัว เราหวังอะไร เราไม่ได้มุ่งหวังอะไรกับลาภยศ ที่ประจบสอพลอเหล่านั้น พอขอเขาจนขอเขาจน เขาอึดอัด จนเขาไม่อยากจะมาวัด อย่างนั้นมีไหม ถ้ามีบอกมานะพระองค์ไหนที่เป็นลักษณะอย่างนั้นในวัดของเรา หลวงพ่อไม่ ให้เป็นอย่างนั้นเด็ดขาด อดอยากอะไร ไม่มีอยู่มีฉันใช่ไหม มันเหลืออยู่เหลือฉันพอแรงนะ ไปประจบสอพลอทำไม มันเรื่องของพระนะ หน้าต่ำขนาดนั้นเหรอใจต่ำขนาดนั้นเหรอ จิตใจจิตใจเป็นอกุศลขนาดนั้นเหรอ มันมองถึงด้านจิตใจอีกต่างหากนะ เพราะนั้นให้พวกเราอยู่อย่างพระ แต่ก็มีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารี มีเมตตาต่อทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละ หลวงพ่อจะให้เป็นอย่างนั้นนะ อย่างหลวงพ่อเห็นไหม ผู้คนเข้ามาทุกคนก็เป็น ญาติโกโหติกาเป็นญาติธรรมของหลวงพ่อทักทายได้ทั้งหมด ถึงจะอยู่ใกล้กันและอยู่ห่างไกลไปไกลไปกันห่างไกลกันคืออ้าวรักเคารพนับถือเลื่อมใสกัน คิดถึงกัน มาแล้วก็พูดจาพาทีกัน พอแล้วก็จบไป อันนี้เรื่องของพระนะ เนี่ยวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดแนวหนึ่งสำหรับพระลูกพระหลานแต่จะยังไงให้ดูนะกุฏิเสนาสนะที่พักพาอาศัยหลวงพ่อเนี่ยเป็นห่วงนะให้ตั้งทีมกัน ตั้งกลุ่มกันใครจะรักษากี่หลัง แล้วเอานาคกันนะไปช่วยช่วยกันดูแล้วขอชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่มาถนนหนทาง ที่ทาง เข้าไปกุฏิ ทางไปยังไง ต้นไม้กิ่งไม้ที่มันเฟื้อยมาแล้วก็ดู ขึ้นไปปัดกวาดเอาน้ำล้างถ้ามันมีมดทำยังไงมดเอาน้ำนะ เอาน้ำเข้าไปสาดเลยล้าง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 ให้มันเปียกสาดลงไป จากนั้นเอาสบู่เอาน้ำแฟบผสมผสมจางๆเท ทำความสะอาด จากนั้นก็ดู ที่กันมดมันมีไหมมีกันมดทุกหลังอยู่แล้ว แล้วก็ทำความสะอาดที่กันมด จากนั้นก็หาน้ำมันเครื่องไปใส่ พระใหม่พระเก่าต้องดูนะ เสร็จแล้วให้มันขึ้นอีกแล้วมันมาทางหลัง มันมาเราต้องดูอีกเดินรอบอีกมันมีกิ่งไม้เฟื้อยมาใส่ หลังคาศาลาหลังคากุฏิไหม ถ้ามันมีเราก็หาตะขอไปเกี่ยวออกตัดออก นั่น แล้วประตูหน้าต่างปิดได้ไหมถ้าปิดได้ใช้กลอนมันมีไหม เนี่ย ครูบาของเราก็มีอยู่ครูบาช่างครูบากำนัน ครูบากำนันซอยๆเบิงนะครูบากำนันนะ ครูบาช่างเนี่ยซอยๆเบิง มันตรงไหนที่มันมีปัญหากันเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ฉลาดนะผู้ที่รู้จักนะ ล้วนแล้วจะเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นนะลูกหลานที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเสนาสนะไปอยู่นะ ถ้าเราไม่พ้นทุกข์ไปอยู่ในภพภูมิใด ไปอยู่ในที่ปลอดภัย เพราะเราได้ทำความปลอดภัยให้กับ พระ ที่เขามาประพฤติปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมล้วนแล้วจะเป็นบุญเป็นกุศลนะไม่ใช่เสียเปรียบนะอย่าไปคิดว่าเสียเปรียบ คนเสียเปรียบคนนั่นแหละคือเมตตานะ พระพุทธเจ้าเกิดมาพบใดชาติใดเสียเปรียบ สรรพสัตว์ทั้งโลกแต่ผลที่สุดใหญ่ที่สุดในโลกนะเพราะอะไรเพราะ ท่านยอมเสียเปรียบคน ถ้าว่าพวกใครก็ตามเอารัดเอาเปรียบคนมาตลอดนะ นั่นนะตกต่ำไปเรื่อยๆนะลูกหลานนะ นะหลวงพ่อเอง ถ้าว่าเสียเปรียบก็ต้องมีชั้นเชิงต้องมี น้ำใจอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวดีทั้งนั้นแหละนะ ตอนนี้ไปรับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต สา
สัพพสันตาประวัติโต สัพพเว รมติกันโต นิพุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ภาวะตุสัพพมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต